พระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์ โดย ศาสตราจารย์เกียรติคุณ แสงจันทร์งาม เสียงอ่านโดยพระมหาบุญงาม ฐานทตฺโต ทำอย่างไรจะเข้าถึงแก่นพระศาสนา ปัญหา ธรรมดาต้นไม้ใหญ่ย่อมมีทั้งใบอ่อน สะเก็ด เปลือก กระพี้และแก่น พระพุทธศาสนา ซึ่งเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ ก็น่าจะมีเครื่องประกอบเหล่านี้ อะไรคือใบอ่อน สะเก็ด เปลือก กระพี้ และแก่นของพระพุทธศาสนา ภิกษุในพระพุทธศาสนา ควรจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะเข้าถึงแก่น ของพระพุทธศาสนา พุทธดำรัสตอบ กุลบุตรบางคนในโลกนี้ คิดเห็นว่าเราเป็นผู้ อันความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย อันโศกแล ความร่ำไร และทุกข์ และความเสียใจ ความคับแค้นทั้งหลาย ครอบงำแล้ว เป็นผู้ออกจากเรือนบวชแล้ว ในธรรมวินัยด้วยศรัทธา ครั้นบวชแล้วอย่างนั้น ให้ลาภสักการะ ความสรรเสริญ เกิดขึ้นอยู่ เธอเป็นผู้มีความยินดี เต็มความดำริด้วยลาภสักการะ ความสรรเสริญนั้น ย่อมยกตนข่มผู้อื่น ว่าเราเป็นผู้มีลาภสักการะและความสรรเสริญ ส่วนภิกษุเหล่าอื่นเป็นผู้ลี้ลับ มีศักดานุภาพน้อย ดังนี้ เธอไม่ให้เกิดความพอใจ ไม่ภาคเพียร เพื่อทำให้แจ้งธรรมทั้งหลาย อันยิ่งกว่า ประณีตกว่า ลาภสักการะความสรรเสริญนั้น เรากล่าวบุคคลนี้ว่า เปรียบดังบุรุษต้องการแก่นไม้ เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ มีแก่นตั้งอยู่ เขาล่วงกระพี้ เปลือก สะเก็ดเสีย เด็ดเอาใบอ่อนที่กิ่งด้วยเข้าใจว่าแก่นถือเอาไป กิจซึ่งควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้น ก็จักไม่สำเร็จประโยชน์ได้ กุลบุตรอีกคนหนึ่งเห็นทุกข์อย่างนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ออกจากเรือนบวชในธรรมวินัย ให้ลาภสักการะสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่อย่างนั้น แต่ไม่เป็นผู้มีใจยินดีด้วยลาภสักการะสรรเสริญนั้น เธอให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นอยู่ ครั้นให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นผู้มีใจยินดี เต็มความดำริ ด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น ไม่ภาคเพียร เพื่อทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายที่ประณีตกว่าศีล เรากล่าวบุคคลนี้ว่า เปรียบดังบุรุษต้องการแก่นไม้ เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ ล่วงแก่นกระพี้เปลือกเสีย ถากเอาสะเก็ดด้วยเข้าใจว่าแก่น ถือเอาไป กิจที่ควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้น ก็จะไม่สำเร็จประโยชน์ได้ ผู้หนึ่งบวชแล้ว ให้ลาภสักการะความสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่ ให้ความถึงพร้อมด้วยศีลเกิดขึ้นอยู่ แต่ไม่เต็มความดำริด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น เธอให้ความถึงพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้น ครั้นให้ความถึงพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้นแล้ว เธอก็มีใจยินดี เต็มความดำริด้วยความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้น ยกตนข่มผู้อื่น เพราะความถึงพร้อมด้วยสมาธินั้น ไม่พากเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมอื่น ซึ่งประณีตกว่าความถึงพร้อมด้วยสมาธิ เรากล่าวบุคคลนี้ว่า เปรียบดังบุรุษต้องการแก่นไม้ เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ ล่วงแก่นกระพี้เสีย ถากเอาเปลือก ด้วยเข้าใจว่าแก่นถือเอาไป กิจซึ่งควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้น ก็จะไม่สำเร็จประโยชน์ ผู้หนึ่งครั้นบวชแล้ว ให้ลาภสักการะความสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่ ให้ความถึงพร้อมด้วยศีล ความถึงพร้อมด้วยสมาธิเกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่เต็มความดำริด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น เธอให้ญาณทัศนะคือ ความรู้ความเห็นเกิดขึ้นได้ ครั้นให้ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้ว เธอก็มีใจยินดี ย่อมยกตนข่มผู้อื่น ด้วยญาณทัศนะนั้น ไม่พากเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายอื่น ซึ่งประณีตกว่า เรากล่าวบุคคลนี้ว่า เปรียบดังบุรุษต้องการแก่นไม้ เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ ล่วงแก่นกระพี้เสีย ถากเอาเปลือก ด้วยเข้าใจว่าแก่นถือเอาไป กิจซึ่งควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้น ก็จักไม่สำเร็จประโยชน์ได้ กุลบุตรบางคนในโลกนี้ครั้นบวชแล้ว ให้ลาภสักการะสรรเสริญเกิดขึ้นอยู่ ให้ความถึงพร้อมด้วยศีลและสมาธิและญาณทัศนะเกิดขึ้นอยู่ เธอก็ไม่เป็นผู้มีใจยินดี พากเพียรอยู่เพื่อทำให้แจ้งธรรมทั้งหลายอื่น อันประณีตกว่าญาณทัศนะ ธรรมที่ยิ่งกว่าประณีตกว่าญาณทัศนะเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกรรมทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุฌานที่แรก ธรรมนี้ยิ่งกว่าประณีตกว่าญาณทัศนะ อีกข้อหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้บรรลุฌานที่สาม ได้บรรลุฌานที่สี่ บรรลุอากาสานัญจายตนะอรูปฌาน บรรลุวิญญาณัญจายตนะอรูปฌาน บรรลุอกิญจัญญายตนะอรูปฌาน บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปฌาน บรรลุสัญญาเวทยิตานิโรธ อาสวะทั้งหลายของภิกษุนั้นสิ้นไปแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา แม้ธรรมนี้ก็ยิ่งกว่า ประณีตกว่าญาณทัศนะ เรากล่าวบุคคลนี้ว่า เปรียบเหมือนบุรุษต้องการแก่นไม้ เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ รู้จักว่าแก่น ตัดเอาแต่แก่นเท่านั้นถือเอาไป กิจที่ควรทำด้วยแก่นไม้ของบุรุษนั้น ก็จะสำเร็จประโยชน์ได้ดังนี้ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีลาภสักการะ ความสรรเสริญเป็นอานิสงส์ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีลและสมาธิและญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มีเจโตวิมุตติ ความที่จิตพ้นวิเศษอันไม่กำเริบนี้แล เป็นประโยชน์ พรหมจรรย์นี้มีวิมุตตินั้นเป็นแก่นสาร มีวิมุตตินั้นเป็นที่สุดรอบเก้า จุลสาโรปมสูตร พระไตรปิฎกฉบับบาลีเล่ม 12 หน้า 377 ถึง 384 พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเล่ม 12 หน้า 312 ถึง 317